คลิปนี้จะปลดล็อกลูกศิษย์ของครูให้ตื่นในตื่นนะคะ ครูขาครูสอนให้หนูมีความสุขแล้วความสำเร็จจะวิ่งไล่ล่าครูขาหนูไม่มีความสุขเลยค่ะ กลับมาตระหนักรู้ในหัวใจของเราก่อนนะ สมการความสุขของคุณเป็นยังไง ถ้าความสุขของคุณเท่ากับเงิน ผิดทางเลยค่ะนะคะเพราะนั่นมันจะทำให้คุณเป็นทาสของเงินตลอดชีวิต ไม่ว่าคุณจะหาเงินมาได้มากมายเท่าไหร่ก็ตาม เงินมันก็จะหายออกไปจากคุณ เพราะว่าคุณนะคะ เอาความสุขไปฝากไปแขวนไว้กับเงิน เอาใหม่นะคะ ลูกศิษย์ที่รักของครู เปลี่ยน mindset ปรับ mindset นะคะ เราสามารถมีความสุขได้ในทันที เพราะเราสามารถผลิต สามารถสร้าง สามารถทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขได้เลยในทันที โดยการกลับเข้าไปตระหนักรู้ถึงความต้องการของเราจริงๆ ถามตัวเองใหม่นะ สิ่งที่คุณโพสต์ลงโซเชียล ไปเที่ยวไปกินไปอะไร คุณมีความสุขหรือเปล่า คุณโพสต์ไปงั้นๆ หรือว่าคุณมีความสุขจริง